เฮ้ยพี่ เสียงอะไรอะ
เฮ้ยมีดอยู่ไหนพี่
เดินไหนไหนอะมีพี่อะ
เฮ้ย
มันมาทางไหน
เฮ้ย
ไป ไป
เฮ้ย
แต่มันร้อง
เฮ้ย
ไป
ตัวอะไรวะร้องเรียกครับพี่กองคอยเลยพี่
ไป
เฮ้ย พี่น้ำพี่น้ำ
น้ำเห็นอะไรก็ไม่รู้
อะไรแดงๆวะพี่น้ำพี่น้ำเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยแวบๆนะสีแดงใช่ไหม
อืม อืม
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนแบกเป้นะครับทุกคนครับก็วันนี้เป็นวันยามดีที่ได้มีโอกาสได้ร่วมเดินทางกับพี่น้ำอีกเช่นเคยนะครับทุกคนครับนะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้ำบ้านๆนะคะทุกคน
ครับผมก็วันนี้ผมกับพี่น้ำเนี่ยจะมาตั้งแคมป์ที่ริมลำธารแห่งหนึ่งนะครับซึ่งลำธารแห่งนี้จะเล็กนะแต่จะใสมากๆเลยนะครับ เนาะก็วันนี้ภารกิจของเราเนี่ยจะไปตั้งแคมป์ข้างบนนะแล้วก็ป่าที่นี่นะครับจะเป็นป่าดิบชื้นผสมป่าไผ่เนาะทุกคนเนาะก็เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราเดินทางไปหาที่ตั้งแคมป์ที่เหมาะแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเราทั้งสองคนเลยครับไป ทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับเราทั้งสองคนเนี่ยก็ได้มาถึงที่แคมป์ของเราแล้วเนาะก็คิดว่าเดี๋ยวผม กับพี่น้ำเนี่ยจะตั้งแคมป์ตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับเนาะก็รู้สึกว่าน่าจะทำเลมันน่าจะดีเนาะเพราะว่ามันมีลำธารไหลผ่านแล้วก็มีน้ำตกเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่ง
ใช่
น้ำนะครับทุกคนครับเนาะก็เราคิดว่าเราจะผูกเปลกลางไฟชิดในตรงนี้เลยนะครับน่าจะเหมาะแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเราแล้วนะครับทุกคนครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะ กางไฟชิดผูกเปลแล้วก็หลังจากนั้นก็จะหุงข้าวประกอบอาหารเลยนะครับ
หิวแล้วใช่ไหมน้องเด็ก
มา หิวมากเลยเที่ยงข้าวเที่ยงยังไม่กินเลยครับมา
โอเค ไป ดีนะ
ติดอ่ะนะ
ว้าย
โอ้ย
ขาด
ไม่แน่น่ะ
ไม่แน่
เอาใหม่
มัดใหม่มัดใหม่
มันขาดอ่ะ
ไม่เป็นไรมัดใหม่
อ่ะมันจะได้แล้วล่ะนะ
เอาไปค่ะ เช็ดดูก่อน
ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวลองฟัง
ได้อยู่
ได้ไหม
ผมได้อยู่ ทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับผมกับพี่น้ำเนี่ยก็ได้กางไฟชิดผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวภารกิจของเราต่อไปนะครับก็คือแบบ จะหุงข้าวประกอบอาหารเนาะเพราะว่าเวลาที่เราเข้าบ้านเนี่ย เราต้องหุงข้าวประกอบอาหารนะถ้าเราไม่หุงข้าวประกอบอาหารเนี่ย อาจจะเกิดจากช่วงเวลากลางคืนเนี่ยอาจจะหิวเนาะก็โอเคเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะหุงข้าวประกอบอาหารในบริเวณแถบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะมา ตอนนี้ผมกับพี่น้ำเนี่ยได้ก่อไฟแล้วเนาะก็ภารกิจของผมเนี่ยก็คือหน้าที่ของผมใช้คำว่าหน้าที่นะไม่ใช่ภารกิจเนาะ ผมเนี่ยจะ หุงข้าวนะครับทุกคนครับส่วนพี่น้ำเนี่ยก็จะทำ อาหารเนาะเมนูอาหารนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะ ทำกับข้าวนะครับเอ้ยไม่ใช่ข้าวนะหุงข้าว วันนี้มันพูดอะไรเป็นวันอะไรไม่รู้นะ พูดแล้วลิ้นพันไปเลยนะ
วันนี้รู้สึกสมองไม่ค่อยทำงานทุกคน
<laughs> ใช่ทุกคน โอเค นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเทาน้ำข้าวกันเลยเนาะ <coughs> ฝาอันนี้ฝาใช่ไหมพี่น้ำ
จากข้าว แมน
ใช่ป่ะ
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวเราจะไป เสาน้ำข้าวกันเลยไป นะ น้ำที่นี่เนี่ยสะอาดนะครับทุกคนครับนะ โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวผมมาตักน้ำตรงนี้ดีกว่า เนาะเสียเวลาละ บายทุกคน เสร็จแล้วนะครับ เราจะ ไปตั้งหม้อหุงข้าวกันเลยนะครับนะ ไอ้ฝั่งนี้เป็นยังไงพี่น้ำ
อืม
เป็นยังไงอ่ะเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
อืม อืมอืม
อย่างนี้เลยใช่ไหมโอเค
อ่ะ ก็ สุดท้ายก็ไว้ข้างล่างนั่นแหละ
อย่างนี้นะ
อืม
ไว้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่อย่างนั้นแหละ
โอเค มันจะสูงเกินไป โอเค
ค่ะทุกคนตอนนี้ไฟของเราก็ติดแล้วนะส่วนน้องเด่นของเราก็ซาวข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ตั้งข้าวแล้วเนาะต่อไปน้ำก็จะทำกับข้าวนะคะทุกคน
ใช่ ทุกคนครับก็ตอนนี้ผมเนี่ยหุงข้าวเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนครับก็ต่อไปจะเป็นหน้าที่ของพี่น้ำนะครับโดยที่พี่น้ำเนี่ยจะทำเมนูอาหารเนาะก็ตอนนี้พี่น้ำเนี่ยได้ทำครึ่งทางแล้วนะครับ ทุกคนครับก็จะ
อ่าใกล้จะเสร็จแล้วแหละ
ทอดปลาทูนะครับแล้วก็จะทอด อะไรนะ
เออฮอทดอก
ฮอกดอกไม่ใช่ไอ ลูกชิ้น
อ่าก็ลูกชิ้นฮอทดอกไง
ลูกชิ้น ใช่ครับแล้วก็เนาะก็ย่างนะครับ ทุกคนครับต่อไป พี่น้ำก็จะทำแกงอะไรนะพี่น้ำวันนี้
มาม่า
แกงมาม่านะครับทุกคนครับ
กินง่ายๆ
เนาะ ก็แกงมาม่านะครับ นะก็จะมีแค่เมนู2เมนูนะครับ สำหรับกับข้าวป่านะครับก็จะน่าจะเพียงพอแล้วล่ะเนาะอย่าไปกินเยอะนะครับเพราะว่า มันไม่มีให้กิน <laughs> ก็โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันตอนที่เราพร้อมที่จะรับประทานอาหารกันเลยนะครับตอนนี้นะครับกับข้าวกับปลาของเราเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ปลาทูนะครับทอดนะครับแล้วก็แกงต้มมาม่าใส่ บุ้งผักบุ้งนะครับ แล้วก็ ทอด อะไรนะลูกชิ้นนะครับทุกคนแล้วก็ผักบุ้งนะครับแล้วก็ไข่แล้วก็น้ำพริกนะครับสำหรับเราทั้งสองคนเนี่ยคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับทุกคนครับเนาะ ก็คิดว่าน่าจะเยอะแล้วนะครับทุกคน นะเยอะมากกว่านี้เรากินไม่หมดนะครับทุกคนเดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยวเรามา รับประทานอาหารกันเลยนะครับมา
ไข่นะคะ
ก็ตอนนี้ผมกับพี่น้ำเนี่ยรับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนาะเรานั่งผิงไฟนะ ก็คิดว่า บรรยากาศเนี่ย ดีเลยนะครับ แต่อบอ้าวนิดหนึ่งเนาะจะร้อนนิดหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ยน่าจะอากาศจะหนาวในระดับหนึ่งเลยนะทุกคนนะ เพราะว่า ตอนนี้บรรยากาศเนี่ยเริ่มที่จะเย็นลงเย็นลงแล้วนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวไม่มีอะไรจะพูดเนาะเดี๋ยวเจอกันตอนที่เข้านอนเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมกับพี่น้ำเนี่ยก็ได้อาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนครับเนาะ ก็บรรยากาศณตอนนี้นะครับ ถือว่า อยู่ในระดับปานกลางนะครับ ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนนะครับ
อากาศกำลังพอดี
แต่ พอดีนะครับ แต่ผมเนี่ยก็ได้ก่อไฟนะ ก่อไฟสำรองไว้นะครับ เพื่อที่ไล่ยุงไล่แมลงไล่สัตว์เลื้อยคลานไล่สัตว์ที่มีพิษพวกนี้นะครับ ทุกคนครับ เวลาที่เราเข้าป่านะครับ เราต้องก่อไฟนะครับ สิ่งสำคัญสุดเลยนะทุกคนเนาะเพราะว่า ไฟเนี่ยช่วยเราได้สูงมากๆเลยนะครับนะบางครั้งเนี่ยสัตว์ป่าลงมานะสัตว์ป่าที่ อันตรายต่อเราเนี่ยได้กลิ่นควันไฟพวกนี้มันจะอาจจะหลบหนีเราก็ได้นะครับ ทุกคนครับนะเหตุดังนั้นแล้วนะครับ ทุกคนเวลาเราเข้าป่าก็ เราต้องก่อไฟนะอันดับต้นๆเลยนะครับ ทุกคนครับนะก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมกับพี่น้ำเนี่ยต้องขออนุญาตที่จะ พักผ่อนนอนแล้วนะครับ ทุกคนครับเนาะก็ในค่ำคืนนี้ถ้ามีอะไรที่ผิดปกติหรือไม่ก็ผิดอะไรที่
สังเกต
ผิดสังเกตนะ ก็เดี๋ยวจะลุกขึ้นอัปเดตจะลุกขึ้นถ่าย
อัปเดตให้ดูนะ
ให้ทุกคน ได้รับฟังได้รับชมกันเนาะ นะ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนๆครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เราทั้งสองคนเนี่ยขออนุญาตที่จะนอนก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ เด่นพี่ว่าอากาศมันก็เริ่มเย็นแล้วนะ
ใช่พี่น้ำ
แต่พี่ว่าก็นอนหลับสบายดีนะนอนฟังเสียงน้ำไหล
ใช่อากาศมันดีมาก
เสียงกบก็ร้อง กบหรือเขียดก็ไม่รู้
น่าจะ กบ
กบนะ
กบทูบเดี๋ยวส่วนใหญ่แล้วเข้าป่าแบบนี้จะ
เฮ้ยเด่น เสียงอะไรอะ
พี่น้ำได้ยิน
พี่ว่าน่าจะเป็นหมาป่าเปล่า
เดี๋ยว
ลองฟังดูดิใช่ไหม
ส่องดูกันส่องดูกัน อ๋อย
ใช่เสียงหมาป่าเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันพี่ เฮ้ยมีดอยู่ไหนพี่
ฮะ
มีดอยู่ไหน
มี เด่นไหนอะมีพี่อะ
โอ้ย โอ้ย
รีบก่อไฟทุกคน
เดี๋ยว
ถ้าเป็นหมาป่าเนี่ยนะ ถ้ามันอยู่ตัวเดียวเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะแต่ถ้ามันมาเป็นฝูงนี่น่ากลัวนะ
ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหมเด่น
ใช่ใช่พี่เดี๋ยวก่อไฟก่อน
เดี๋ยวพี่จะลองส่องดูนะ
มัน
ว่ามันมาทางไหน คนมันดังมาจากทางนู้นนะ เด่น พี่ว่ามันดังมาจากทางนู้น
ไอ้
ไป ไป
เฮ้ย
เราต้องระวังนะทุกคนนะ
ก่อไฟไว้ก่อนพี่
ถ้ามันมาตัวเดียวไม่น่ากลัวนะแต่ถ้ามันมาเป็นฝูงนี่น่ากลัวนะคะ มด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่หมาไหมพี่
แต่มันร้อง
เฮ้ย
เหมือนเสียงหมาป่านะ ไป
ตัวอะไรวะ
เงียบไปแล้ว
เสียงเงียบ
เฮ้ย
ร้องเรียกครับผีกองกอยเลยพี่
พี่ว่าไม่น่าใช่นะ
ผีกองกอยมักจะร้องดังโหยหวน แต่น่าจะไม่ใช่ละมั้ง
ไม่น่าจะใช่หรอมั้ง
สมัยนี้น่าจะ
พี่ว่าน่าจะเป็นหมาป่า ไป
เฮ้ย พี่น้ำมีด
อ่ะเตรียมไว้เตรียมไว้อันนี้ เตรียมไว้เตรียมไว้ไป นี่ทุกคนเราก็ได้ก่อไฟใหญ่ขึ้นแล้วนะ อุ่นใจเรามากันสองคน
ตัวอะไรอ่ะ ดีนะมากันสองคนนะอุ่นใจกว่า
ใช่ใช่ใช่
เสียงเงียบเลยพี่น้ำ
เงียบละอ๋อตอนนี้ไฟเราก็ลุกเต็มที่แล้ว
มันน่าจะไม่มีอะไรแล้วละมั้ง
โอเค ทุกคนน่าจะเป็นเสียงหมาป่านะน้ำว่า ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่านะ แต่ว่าน้ำกับน้องเด่นก็ไล่ไปแล้วแหละ แล้วเราก็ได้ก่อไฟเนาะได้กองหนึ่งเนาะแต่หมาป่าเนี่ย ทุกคนถ้ามันมาตัวเดียวมันไม่ได้เคยน่ากลัวนะแต่ถ้ามันมาหลายตัวเนี่ยน่ากลัวนะทุกคนนะ
ใช่ ใช่
อันตรายเลยนะใช่ไหมเด่น
ใช่พี่น้ำ
โอเค พี่ว่าตอนนี้เสียงมันก็เงียบไปละ เราคงจะนอนหลับฝันดีแล้วแหละ มันน่าจะไปแล้วล่ะ
ครับก็ทุกคนก็อย่างที่ภาพแล้วก็เสียง ได้อธิบายนะครับก็อย่างที่ทุกคนได้ยินนะครับ ก็ ถ้าเราได้ยินเสียงแบบนี้นะครับ ทางที่ดีเนี่ยเราจะไล่มันดีที่สุดนะแล้วก็
ใช่แล้วก็เราก็ต้องรีบก่อไฟนะทุกคนนะเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ
ต้องรีบก่อไฟนะครับทุกคน ต้องรีบก่อไฟนะทุกคน บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นสัตว์ที่ดุร้ายเนาะอาจจะไม่ใช่หมาป่าหมาจิ้งจอกนะครับทุกคนครับอาจจะเป็นหมา อาจจะเป็นสัตว์ ชนิดอื่นนะครับทุกคนครับดังนั้นแล้วทางที่ดีก็ก่อไฟเนาะ
เพราะว่าในป่านี้เราก็ไม่รู้นะว่ามีอะไรบ้าง
ใช่ อย่างน้อยๆเราก็มากันสองคนก็อุ่นใจนะดีกว่ามาคนเดียวนะทุกคนครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ทุกคนน้ำเห็นอะไรก็ไม่รู้แวบๆเมื่อกี้
พี่น้ำ เฮ้ย แวบเฮ้ยพี่น้ำปิดไฟก่อน
ปิดไฟเหรอ
ไม่ใช่ปิดไฟ
โอเค
หลบไฟก่อนนี่เฮ้ยเห็นแดงๆอะไรแดงๆวะพี่น้ำ
แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่รู้
เฮ้ย พี่น้ำเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย
เห็นแป๊บ
แวบๆนะสีแดงใช่ไหม
แต่หายไปแล้วล่ะ ไม่เจอแล้วนะ
สีแดง เดี๋ยวไม่ได้หันกล้องเลยนะเนี่ยจริงๆนะอันนี้จริงนะทุกคนครับเมื่อกี้ผมเห็น แวบๆสีแดงอะไรไม่รู้นะทุกคนนะ
อาจจะเป็นแมลงหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันพี่น้ำ
นี่ทุกคนน้ำติดไฟนะ
ไม่เห็นเลยนะ
น้ำจะสังเกตอีกทีนึงแต่ก็หายไปแล้วนะคงไม่มีอะไรแล้วแหละทุกคน
มันหายไปแล้วนะครับเมื่อกี้มันร้องดังมากเลยนะ ร้องคล้ายๆ จิ้งจอกเนาะ
น่าจะเป็นตาป่ะ
หมาจิ้งจอก ลึก
ตามันเปล่าแดงๆเมื่อกี้
น่าจะใช่ นะ
ทุกคนน่าจะเป็นตามันนะ น้ำว่า น่าจะเป็นตัวเดียวด้วยแหละ ถ้ามันมาเป็นฝูงนี้มันคงต้องร้อง เนาะดังกว่านี้มันน่าจะมีตัวเดียว
ใช่ ก็โอเคครับเดี๋ยว
โอเคทุกคน
พบกันในพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันนะคะทุกคนแต่ถ้าไม่มีอะไรก็น้ำกับน้องเด่นก็จะหลับยาวไปถึงตอนเช้าเลยนะคะ
เพราะว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ อธิบาย ใช่ ครับผม
พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนครับมา
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนเลยนะครับสวัสดียามเช้านะครับนะก็เช้าวันใหม่วันนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่สดชื่นนะบรรยากาศเมื่อคืนนะครับทุกคนครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะทุกคนนะพอดีในการหลับ เนาะพี่นับเนาะ
หลับสบายเลยมั้ย
นะ ก็ไม่หนาวมากแล้วก็ไม่ร้อนนะครับทุกคนครับอยู่ในระดับปานกลางนะครับทุกคนครับเนาะแล้วก็เหตุการณ์เมื่อคืนนะครับทุกคนครับไม่รู้ว่ามันคือเสียงอะไรไม่รู้นะครับมันร้องมันดังฝั่งนู้นเลยนะครับทุกคนครับนะ
น่าจะเป็นหมานะ
น่าจะเป็นหมาพวกนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็เห็นลูกตาสีแดงๆนะแต่
หมาป่ะ
จังหวะนั้นถ่ายไม่ทันเนาะถ่ายไม่ทันนะครับทุกคนครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นหมาจิ้งจอกหมาป่า
ถ่ายไม่ทัน
หมาที่ออกช่วงเวลากลางคืนนะครับทุกคนออกหากินช่วงเวลากลางคืนนะเนาะ ก็เช้าวันใหม่วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะผมก็เก็บภาพบรรยากาศเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมกับพี่น้ำเนี่ยก็จะเก็บข้าวของอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะก็หากพี่ๆเพื่อนชอบคลิปวิดีโอของผมหรือไม่ก็คลิปวิดีโอของพี่น้ำนะครับก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทั้งสองคนเลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ทุกคนก่อนกลับบ้านทุกครั้งที่เราก่อไฟนะคะ เราต้องดับไฟให้เรียบร้อยนะทุกคนนะ เพื่อที่ คนจะได้ไม่ต้องมาว่าเราได้ว่าไฟไหม้เพราะเรานะ ทุกครั้งที่เราเข้าป่านะ และน้ำและน้องๆนะ จะดับไฟทุกครั้งที่ก่อนกลับบ้านนะคะ นี่ เราจะดับเลยนะคะ เราจะดับทุกครั้งนะทุกคนนะ